ให้เหมือนเคยดังวัน
ตัวนี้นะครับ 5,800 นะตัวนี้ใบละ 6,900 นะสวัสดีกันด้วยนะครับวันนี้ก็มาพบกับผมแล้วนะครับตั้มคนติดดินนะครับคลิปนี้ก็จะมาทดสอบเสียงนะครับก่อนที่เราจะจัดส่งลูกค้านะครับนี่ก็คือ งานจัดส่งนะครับผมนี่เรากำลังวิ่งไปเอาของมานะครับผมเป็นเบส sub นะครับแต่ว่าผมจะมาลองทดสอบเสียงกลางให้พี่น้องๆได้ฟังก่อนว่าเฮ้ยสองใบนี้มันมีความแตกต่างกันยังไงใช้งานแบบไหนนะครับผมเดี๋ยวผมจะมา พูดตรงนี้ให้ฟังนิดนึงนะครับผมมาถึงเจ้าตัวนี้เลยนะครับคอลัมน์นะครับเป็น8นิ้วเบิ้ลนะครับผมตัวนี้นะครับผม เป็นตัวท็อปนะครับสเปคใบละ 5,800 บาทนะครับโทนเสียงก็จะได้ความใสนะครับผมใสละเอียดนะครับแล้วก็กระจายด้วยนะครับผมตัวนี้นะครับ เหมาะกับงานอีเวนต์ต่างๆนะครับหรือว่างานสังสรรค์ร้านอาหารตัวนี้อุ้ยตอบโจทย์เลยนะครับผมตัวนี้ก็แนะนำนะครับผมใบละ 5,800 นะครับสเปคที่ผมใช้นะครับผมก็จะเป็นตัวนี้เป็นดอก8นิ้วนะครับไว้ 2.5 เลยนะดอกเล็กๆนี่ครับตัวนี้เป็น fighter นะครับไว้นอกไว้ในนะครับผมเคียนนอกเคียนในนะครับผมส่วน network ก็จะเป็น network เฉพาะรุ่นเลยนะครับที่ทำขึ้นมาแล้วจะเป็นปาก line array เลยนะครับผมตัวนี้กระจายทิศกระจายเสียงได้ดีนะครับซ้ายขวาก็เหมือนอยู่หน้าตู้เลยนะครับผมตัวนี้นะตัวนี้นะครับ 5,800 นะคู่นี้ ตัวนี้ตอบโจทย์มากเลยนะครับงานอีเวนต์ต่างๆนะครับมาเจ้าตัวนี้นะครับเป็นตู้แขวน line array นะครับตัวนี้เป็นตู้แขวน AS 12 นิ้วนะครับผมเผื่อใครสนใจนะครับเอาไปเล่นงานกลางแจ้งนะครับตัวนี้ก็จะสเปคที่ผมใส่ให้วันนี้ถือว่าไปในโทนเสียงที่หวานฉ่ำนะครับผมเฮ้ยทำไมผมถึงบอกว่าหวานฉ่ำนะครับก็เราลงเป็นดอกเจ้าตัว 12 นิ้วนะครับโครงหล่อนะครับคลาสสิกนะครับตัวนี้เป็นดอกคลาสสิกเลยนะครับผมก็จะได้โทนเสียงที่หวานหน่อยๆติด low หน่อยๆนะครับผมตัวนี้นะก็จะมาพร้อมกับปาก line array นะครับผมส่วนตูดไดที่ผมใช้นะครับก็จะเป็นได51นะครับก็เป็นของบริษัทเราเองนะครับตัวนี้จะได้โทนเสียงที่ใสนะครับฟังสบายนะครับฟังสบายเลยนะครับไม่บาดหูนะครับผมตัวนี้นะครับเดี๋ยวจะโม้กันนะตัวนี้ใบละ 6,900 นะครับพี่ๆน้องๆเผื่อใครสนใจนะครับผมตัวนี้ก็ถือว่าโอ้ อย่างนี้เลยนะครับ very good นะครับสวยจริงๆนะครับผมแล้วก็ มี network ด้วยนะครับ network ตัวนี้ก็จะเป็น network เฉพาะรุ่นเลยนะครับผมก็จะ ตู้แขวนก็จะเป็นของตู้แขวนเลยนะครับกลางคอลัมน์8นิ้วก็จะเป็นของ8นิ้วเลยนะมาฟังเสียงกันนะครับเดี๋ยวผมให้ฟังเสียงนะครับ นิดนึงนะครับเพลงก็จะเปิดมาจาก บ้านแดงนะครับผม มาจากบ้านแดงเลยนะครับสดๆร้อนๆนะครับผมเดี๋ยวผมจะ การลองเสียงนะครับเราต้องลองทีละใบก่อนนะครับผมเพื่อนะครับเพื่อเราจะหาว่า ตัวนี้มัน fade หรือเปล่าหรือว่าไม่ fade นะครับเราต้องลอง2ใบนะครับ1ใบไม่รู้นะครับ <laughs> ไม่รู้เลยนะครับผม เราต้องลองนะครับผมเดี๋ยวผมเปิดให้ฟังนะครับผมจะเช็คไปทีละใบละใบเลยนะครับผม โทนเสียงจะแบบไหนก็ฟังได้นะครับฟังติดตามกันนะ เดี๋ยวผมเปิดนะครับผม
มาด้วยความเจ็บปวด เมื่อเธอกล่าวว่าจะรักเพียงฉันชีวิตครานี้ไม่ลงเอย ปล่อยวางทุกอย่างที่มี มอบให้ความรักที่ดีเธออย่าเสียใจ ตะวันตกดินแสงจันทร์
ตัวนี้ผมบอกเลยนะครับว่า low มาเต็มนะครับ ตัวนี้เปิดเป็น full range อยู่นะครับ ตัวนี้มาเป็น full range นะ ก็จะได้เนื้อเบสที่แบบว่าอู้แรงนะ เหล็กกระพือเลยครับเมื่อกี้เนี่ยนะ
อาจคืนกลับได้จะต้องพลัดพรากกันชั่วชีวิตใช่หรือ ในวันนี้ฉันจึงรู้ดี ย้อนเวลากลับไปไม่ได้ ทำไมโชคชะตาถึงไม่เห็นด้วย ลืมตาตื่นมองฉันอีกครั้ง จะเล่านิทานให้เธอฟัง ให้เหมือนเคยดังวันที่เพิ่งพบกัน
เมื่อกี้นี้นะครับ ผมเปิดเป็นคู่นี้นะ เปิดเป็นคู่นี้ เดี๋ยวเราจะมาฟังคู่นี้กันนะ นิดนึงนะครับผม จะรีบเข้า
ด้วยความเจ็บปวด เมื่อเธอกล่าวว่าจะรักเพียงฉันชีวิตครานี้ไม่ลงเอย ปล่อยวางทุกสิ่งอย่าง มอบให้ความรักที่ดีเธออย่าเสียใจ ตะวันตกดินแสงจันทร์เฉิดฉาย ทุกเส้นทางที่เคยคุ้นเคยกลับไม่มีเธอ มันจะปวดสุดลึกหัวใจ ไม่อาจหวนคืนกลับ จะต้องพลัดพรากกันชั่วชีวิตจริงๆหรือ ในวันนี้ฉันจึงรู้ดี ย้อนเวลากลับไปไม่ได้ ทำไมโชคชะตาถึงไม่เห็นด้วย ลืมตาตื่นมองฉันอีกครั้ง จะเล่านิทานให้เธอฟัง ให้เหมือนเคยดังวันรักที่เราเพิ่งพบกัน ในวันนี้ฉันจึงรู้ดี ย้อนเวลากลับไปไม่ได้ ทำไมโชคชะตาถึงเห็นด้วย ลืมตาตื่นมองฉันอีกครั้ง จะเล่านิทานให้เธอฟัง ให้เหมือนเคยดังวันรักที่เพิ่งพบกัน
พอประมาณนะครับผม น่าจะยาวไปแล้วคลิปนี้ โอ้